ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดระยองนะครับ มาส่ง นะฮะเครื่องในของรถ เสียงอีสานนะครับรถบัสเสียงอีสานนะครับ นะฮะพวกนี้จะเป็นเครื่องในของ รถบัสของเครื่องรถบัสของ เสียงอีสานนะครับที่ซื้อมานะครับแต่คัสซีตัวนี้ไม่ใช่นะครับเป็นคัสซีนิสสันนะครับตัวนี้นะ ฮะ ลูกค้าเอาหมด เกือบหมดนะครับไม่เอาแต่ตัวถังนะไปนะฮะ นอกนั้น เอามาหมดเลยนะครับ จะมีพวกเครื่องนะครับนะฮะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง JO นะครับ JO8C เนี่ยฮะ มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ JO8C นะฮะตัวนี้ เทอร์โบตัวนี้ปั๊มใหญ่นะครับ26ครับ แล้วก็จะมีพวกเฟืองท้ายนะครับคือไส้ของมันเอามาหมดแล้วครับช่วงล่างครับ พวกนี้นะฮะเอายันเรือนไม้สายไฟ <laughs> นะฮะเอาหมดนะครับ นี่ฮะถังน้ำมัน ลูกค้าจะมาประกอบเป็นรถ ใหม่นะครับ ทำเป็นรถใหม่ แต่ ไม่เอาคัสซีของ รถนกน้อยนะครับ แต่เอาคัสซีนิสสันนะครับนี่ฮะ เอาคัสซีนิสสันเดี๋ยวเราจะไปส่งนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะฮะเขาปักหมุดมาตรงนี้นะครับแต่รออีกประมาณน่าจะเข้าไปอีกประมาณ 3-4 โลครับ เขาว่านะครับเดี๋ยวรอครับ ช่วงล่างก็เป็นเบนซ์นะครับนะฮะเบนซ์เบรกแห้ง นะฮะไปเดี๋ยวไปชมหน้างานแล้วครับ วันนี้มากับหัวหน้าสอนหัวหน้าสอนไปไหนล่ะ นะฮะเมื่อคืนนี้ก็นอนในรถครับ ไป เดี๋ยวไปชมหน้างานครับ เนี่ยมาถึงแล้วครับผม อยากจะมาต่อรถ หัวราก6 ล้อมั้ง นะ โอ้เป็นที่ให้เช่าเลยเว้ย อะไร ครับ
ป้า เอาคัสซีลงก่อนนะ
ครับ นะฮะเจ้าของเสื้อสีน้ำตาลนะครับ
เอาคัสซีลงไปก่อนตรงนู้นกันเดี๋ยวผมเอารถเนี้ยยกเลย
ข้างในเลยครับ
จอดไว้ตรงนี้เอาท้ายเสียบนี่เลยเดี๋ยวผมยกใส่คัสซีใส่รถผมจะได้จอดครั้งเดียวเลย
ครับ ครับ มาครับผมมา ยกคัสซีลงก่อนครับ นี่ฮะ เพราะว่ามันเอาเข้าข้างในไม่ได้ครับต้องเอาไป เอาคัสซีลงก่อนนะ โอ้โหยาวเยอะเลย อ่ะเรียบร้อยครับยกคัสซีเรียบร้อยเดี๋ยวมายกเครื่องลงครับทีนี้ยกอะไรไส้ใน ของรถ เสียงอีสานนะครับ นะฮะ ขนพวกเล็กๆออกหมดแล้วครับเหลือเครื่องกับเฟืองท้ายคันหน้านะครับที่ยังไม่ได้ยกลงนะครับ เนี่ยรถคันหนึ่งครับ ช่วงล่างรถคันหนึ่งมาดูทำไมมัน น้อยอย่างเลย พวกระบบแป๊บนะครับแป๊บถ้อยเสียเพากลาง แป๊บลมคันเกียร์ นะ แผงฟิว ออินเตอร์ ถังน้ำมัน ยาง ยางมันมีกี่เส้น1 2 3 4 5 6 7เอา ยางมันมี7เส้นเนาะครับ7เส้นเอา นี่ฮะพวกหม้อลมหม้ออะไรกรองอากาศ นะฮะมาเดี๋ยวมายกครับ นี่ยกขึ้นแล้วครับ โอ้ มันก็มี7เส้นแหละครับ <laughs> ผมก็งงนึกว่า10ล้อ งงเลย เนี่ยเผาเบนซ์ครับ เบนซ์เบรกแห้ง โอ้เจนได้การเลย5 ตัน 5เจน5 ตัน ตรงนี้อำเภอเขาเรียกอำเภออะไร นิคมพัฒนา นะฮะไม่แต่โรงงานอะไรทางนี้นะฮะ โรงงานเพียบเลย แต่ไม่เห็นคนเยอะนะคนไม่เยอะเท่าไหร่แต่โรงงานเนี่ยโหเยอะเพียบ แกจะมาประกอบรถใหม่นะครับคอยชมนะครับ
ไม่ได้หรอกแม่
ผมให้
เครื่องไอ้ JO เนี่ยมันใน คนเขาหาซื้อกันเยอะหรอก
ครับเขาไปใส่รถเกี่ยว
ปัญหามันราคาเลยแพงเนี่ย
เขาไปใส่รถเกี่ยวเขาหาเลย
คนไม่ได้เล่นกันเยอะนะ
แล้วอันเนี้ยมันเป็นปั๊มเล็กด้วยไงเผลอเปลี่ยนปั๊มลมเดี๋ยวดูก่อนมันใช้พอไม่พอ
ส่วนมากเขา
ปั๊มลมเล็กแล้วลงเขานี่เหงื่อแตกเลยนะเนี่ย
เหรอ
เห็นไหมนะปั๊มลมลูกนิดเดียวเองอ่ะ
แต่เครื่อง
แต่มันประหยัดน้ำมันถ้าปั๊มลมเล็กอ่ะ
มันเล็กขนาดนี้มันทำเป็น12 ล้อได้หรือวะ
ฮะ
ได้อยู่
12 ล้อแค่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เครื่องมันเล็ก
ป้า12
กูว่า
แต่ JO เขาก็ใส่กันอยู่นะ
ล้อแท้มันใช้เล็กกว่านี้
JO8 นี่ เขาก็ไปทำกันเยอะอยู่นะพวก10 ล้อพวกอะไรนะ
แบนเบาไม่ใช่วิ่งไปก็ แบนเนินไม่ขึ้นแล้วเป็นเรื่องเลย
เดินไม่ขึ้นก็ไม่รับงานไกลไอ้นี่เว้ย ไปวิ่งที่ไม่มีเนินเว้ยบอกว่า
วิ่งเอามาวิ่งต่อรถอะไรครับ
แบบนี้ไง
อ๋อแบบนี้เหรอ
เนี่ย
ได้
เนี่ย
เอามาทำแบบนี้
อ๋อมาทำรถแบบนี้แต่ทำเป็น10 ล้อเหรอ
เอาทำ12 ล้อ
12 ล้อเลย
ไอ้คันนั้นก็คตีต่อน่ะไอ้12 ล้อ
เนี่ย
เหรอ
ล็อกกี้ 175ล็อกกี้175มันยังทำ12
อยู่ข้างในอ่ะ
ล้อเลยใช่ป่ะล่ะ
195ผมก็เห็นเขาทำนะ แต่เขาเอาไปขึ้นรถเกี่ยวรถแมคโครไว้อย่างนั้นอ่ะ
ลืมคุยเรื่องสโลเลยวันนั้นก็ลืม
สโลเขาขายไปแล้ว 3M
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมาด้วยกันเหรอเฮ้ยมันแยกมานี่ว่า นี่กระปุกพวงอะไรกู ดูเขายังตัดต่อเลยอะไรเขาจะเรียกรถบัสนะมึง ว่าเห็นรอยเชือกมั้งน่ะ
คันหน้าครับเบนซ์เบรกแห้ง เขาจะมาทำอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยเหลือเครื่อง
นะฮะนั่นแหละ2 คัน
นี่
12 ล้อ
เหลือไม่วางเครื่องไหม
ล้อเส้นนี้มันถอดไม่ออกนะครับ
ล้อฝั่งนี้ถอดไม่ออกไง
ครับผม บล็อกไม่มี มาชิ้นสุดท้ายครับเครื่อง ทีนี้
อ๋อเบรกยังเหลือหนาอยู่ไหม
ขนาดมาถึงระยองยังมีคน
พี่มีโล่หิ้วเหรอ
ภาคเดียวกัน
ไอ้เส้นเดียวเลยเหรอ โอ้โห ต้องขวัญหายเลยอย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับรถรอไงนะเดี๋ยวลบเราไม่ยกขาไปกันรู้รถ โอ้ยไอ้เหี้ย มันจะมาเกาะโบกแล้ว ครับไปครับ เฉยอยู่เฉย
มีคนอยู่ด้วยนะข้างใน ป่าเยอะเลยครับอันนี้ ล้อมรอบด้วยภูเขา โอ้ตลาดนี่นะ ตลาดมั่นคง โอ้มี MK ด้วย โอเค ไปเดี๋ยววันนี้เราจะมีงานต่อนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปหน้าครับงานนี้โอ้โหงานท้าทายมาก นะฮะ เป็นงาน ตามเอกสารครับ นะฮะ ตามเอกสาร นะฮะไม่ใช่ว่างานง่ายๆเลยครับงานตามเอกสารเนี่ย เดี๋ยว เพราะว่ามีรถคันหนึ่งที่ขายไป ที่ปทุมนะครับ เนี่ย อันนี้ของรถคันนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยว ใบคุมหายไปไหน ใบคุมเครื่อง JO ไปไหนวะ อ๋อนี่ไง เพราะว่า ไอ้ที่มาส่งลูกค้าที่ระยองเนี่ยครับมันเป็นเครื่องมันอยู่กับคันอีกคันหนึ่งนะครับ บรรทุกเฉพาะกิจนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปตาม นี่ฮะที่ตำบลเพนะครับอำเภอเมืองระยองนะครับไปตามชุดโอนมานะครับเพราะว่าชุดโอนมันจางนะฮะนี่ฮะแล้วก็เขาเซ็นของรถกระบะมาเนี่ย มันเป็นรถบัสเนี่ยมันเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามนะฮะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย บัตรอบตเนี่ยมาจากไหน ไม่เกี่ยวกันเลย นะฮะไป ไหนล่ะ เนี่ย อำเภอเพ เอานี่เดี๋ยวเอาชุดโอนให้พี่เขา ชุบ
ไอ้นี่เอกสาร
แล้วจะล้มไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปจับเป็นเอกสารเขาได้ทำเอกสาร
นี่อันนี้ใบคุมเครื่อง JO อันนี้ใบคุมเครื่อง JO อันนี้เป็นคัสซีอันนี้คุมคัสซีอันนี้คุมเครื่อง
อ๋อคาซีไอ JO นี่ไม่มีเล่มมาใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่ามันเล่มมันต้องไปกับทะเบียน
คัสซีนี่ถ่ายใหม่ไปให้เขาเลยป่ะเนี่ย
ถ่ายแบบไหน
ถ่ายรูปคัสซีไปให้เขาป่ะไม่ต้อง
ไม่ต้อง ก็แบบนี้แหละเพราะว่าเอกสารพร้อมจดใหม่อยู่แล้วตรงเนี้ย เราก็ไปยื่นชุดนี้แหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ก็ล้างมือก่อน
ครับผม นะครับน้ำล้างมือนะ
ไม่รีบไปไหนใช่ไหม
ก็จะเข้าไประยองต่อ
ระยองต่อ
ไป อำเภอเพ
ตำบลบ้านเพโอ้นู่น
ตำบลบ้านเพ
ออกไปเส้นเดิมเนี่ยแล้วก็ซัดยาวนู่น
โอ้
เส้นปากทางเนี่ย
ไกล เลยไปอีก
แล้วก็ซัดยาวไปนู่นขึ้นประมาณ
โอ้
3-4 สะพาน ข้ามทุกแยกข้ามทุกแยก
ก็
ครับ
แล้วไปล้างมือเหรอ เอาว่าเป็นเอกสารเหรอ
มาดู
อ๋อ มาเร็ว
ไปครับผม
มีบินให้ด้วยไหมทำบินมา
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก็เขียน
ครับ
A4 รับเงินแล้วกันนะ
ครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก็จบไปอีกหนึ่งรายการครับนะฮะ ช่วงร่างรถนกน้อยนะครับ อุไรพรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ